สวัสดีครับผมชื่อนาย Poompipat คำลึก ปวช.1 ไฟฟ้ากำลัง วันนี้ก็จะมาสรุปและอธิบายเกี่ยวกับการ ตรวจซ่อม มัลติมิเตอร์เบื้องต้นก็จะมี 3 หัวข้อหลักๆนะครับ การวิเคราะห์อาการเสียของมัลติมิเตอร์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีคุณสมบัติแตกต่างกัน บางเล็กน้อย ซึ่งอาการเสียของมัลติมิเตอร์ส่วนใหญ่จะมีอาการคล้ายๆกัน เช่น เข็มไม่ขึ้นทุกย่านวัด ใช้ย่านวัด ความต้านทานคูณ1ถ้าปรับไม่ได้ย่านวัด แรงดันไฟฟ้าสลับวัดไม่ได้ เช่น ใช้ย่านวัดค่าความต้านทานย่านคูณ1แล้วไม่สามารถปรับศูนย์โอห์มมิเตอร์ได้ หากใช้ย่านวัดค่าความต้านทานย่าน R คูณ1แล้วไม่สามารถปรับศูนย์โอห์มมิเตอร์ได้แสดงว่าแบตเตอรี่3โวลต์เสื่อม และหากใช้ย่านวัดต้านทาน ย่าน R คูณ 10K แล้วไม่สามารถปรับศูนย์โอห์มมิเตอร์ได้แสดงว่า ฐาน9โวลต์เสื่อม สำหรับมัลติมิเตอร์ ซันว่ารุ่น YX 306 TRF นะครับ อาการเสียของย่านวัดวัดค่าได้คลาดเคลื่อนหรือบางย่านวัดมี ย่านวัดแล้วเข็มไม่บ่ายเบนสังเกตดูว่า มีตัวต้านทาน ใน วงจร ขาดหรือตัวต้านทาน ไม่มี ไม่ ถ้ามีให้เปลี่ยนตัวใหม่
บะมันเหี้ยบะมันล่า
แต่มีค่าเท่าเดิมนะครับ การบำรุงรักษามัลติมิเตอร์ เมื่อทดสอบเรียบร้อยแล้วควรบำรุงรักษาเพื่อยืดอายุการใช้งานเช่น สังเกตเข็มว่า ชี้ตรงศูนย์หรือไม่ นี่นะครับ ถ้าว่าเข็มไม่ชี้ตรงก็ให้เอานำไขควงมาปรับให้ตรงศูนย์
กูบอกเชี่ยไม่ใช่
เทียนตั้งอยู่ตรงนั้นชี้ข้างล่าง
กูบอกเชี่ยมีสัตว์นี้
เทียนตั้งอยู่ตรงนั้นมันก็ชี้บอก
ทำนะ
ไอ้ตีบอกไงไอ้ตีบอก
และก็นำผ้าแห้งมา เช็ดภายนอกของมัลติมิเตอร์ และเก็บสายวัด ให้เรียบร้อย
ไอ้ตี ไอ้เฟ่มันไม่สด
นะครับเก็บสายวัดให้เรียบร้อย แล้วก็ ให้ทำการปิดปุ่ม off นะครับ
แต่กูได้แล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ